ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ มาดูสี่แยกมาบโป่งครับ เช้านี้รถน้อยคล่องตัวครับ รถน้อย มีรถวิ่งนิดหน่อยนี่ครับอันนี้ติดไฟแดงอยู่ก็รถน้อยนะครับอันนี้มาจากบ้านบึงครับ มาจากบ้านบึงก็นี่ก็รถน้อยนะครับไม่มีรถเช้านี้รถน้อยนะครับ อันนี้ก็มาจากชลบุรีนะครับ ชลบุรีก็รถน้อยนะครับอากาศเย็นๆนะครับเช้านี้อากาศเย็นๆตรงนี้สี่แยกมาบโป่งนะครับ อันนี้รถมาจากทางบ้านบึงก็รถไปแล้วนะฮะไฟยังเขียวอยู่แต่ไม่มีรถวิ่งนะครับ ไฟยังเขียวอยู่ รถไม่มีเลยนะฮะ โน่นยาวไปโน่นไปบ้านบึงนะฮะทางนี้ไปบ้านบึง ทางนี้ก็ ร้านตรงนี้ก็แต่ก่อนขายทุเรียนนะฮะโกงตาช่างเลิกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เข้าไปอำเภอพานทองครับ เข้าไปอำเภอพานทอง ไปนิคมอมตะ พานทองชลบุรีนะครับเข้าไปนู่น วันนี้วันหยุดก็ รถน้อยคล่องตัวครับ ทางที่มาจากชลบุรีทางนี้ก็ได้รับสัญญาณไฟเขียวแล้วก็วิ่งออกมาเลยครับ นี่รถเทรลเลอร์เอเวอร์กรีนนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ก็มีศาลเจ้าด้วย มีคนขายพวงมาลัยแต่เช้าเลยคนขยัน ทำมาหากินแต่เช้า ก็มีรถตู้จอดอยู่เปิดไฟกระพริบกระพริบอยู่ไม่ไปไหน คงจะรอลูกค้าอยู่ ตรงนี้ก็เป็นร้านเลิกเหล้านะครับร้าน เลิกเหล้า ไม่ได้ขายแล้วครับ ข้างหน้าจะไปขาย ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวโฮเด้งโฮเด้งนะ หอยทอดผัดไทย กลางคืนขายกลางคืนนะกลางวันไม่ได้ขาย ตรงนี้ก็รถชลบุรีปกฟ้ามาจากพนัสนิคมนะชลบุรีปกฟ้าชลบุรีพนัสนิคมปกฟ้า รถตู้ไปแล้ว มาจากพนัสนิคมนะครับรถน้อยมากอันนี้ก็มาจากนี่หอนหัวมานี่ มาจากบ้านบึงนะครับ วิ่งฉิวเลยวันนี้วิ่งฉิวเลยอากาศดี อากาศเย็นเย็น ที่ติดไฟแดงอยู่นั่นก็มาจากพานทองนะครับพานทอง ยัง สัญญาณไฟ แดงอยู่นะครับ เริ่มจะเขียวแล้วครับเขียวแล้วไปเลยครับมาเลยครับ อันนี้รถบรรทุก ส่งของครับส่งของ รถเทรลเลอร์ครับรถเทรลเลอร์ตีวงมาแล้วครับ น่าจะเป็นรถเปล่านะวิ่งกุกกักกุกกักกุกกักมาเลย น้ำหนักน้อย โอ้โหดังลั่นเลยดังลั่นเสียงโกเกกโกเกกดังนู่นดัง วิ่งไปถึงนู่นยังดังอยู่เลยนะรถเปล่า อันนี้ก็ มาแล้วเปิดไฟกระพริบกระพริบมาแล้วจอดไฟแดงไฟแดงจอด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  เช้านี้ก็ มีหมอกลงนิดหน่อยนะครับหมอกลงนิดหน่อยอากาศเย็น แยกมาบโป่งพานทองนะครับแยกมาบโป่งนะครับ สี่แยกมาบโป่ง พานทองชลบุรีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้นะมีป้อมตำรวจ2ป้อมนะป้อมใหญ่ป้อมเล็ก ป้อมเล็กอยู่ตรงมุมนี้นะป้อมใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับมองเห็นอยู่ ป้อม ตู้ยามตำรวจ พานทองชลบุรี แยกมาบโป่งแยกมาบโป่ง นี่รถบรรทุกอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะ รถลิฟต์อะโฟล์คลิฟต์อะลิฟต์ยกขึ้นนะ น่าจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเราเดินไปดู เราดูตรงสี่แยกนี้ก็พอเนาะ ไม่ต้องเดินละ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ